สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ได้เข้ามาดูคลิปคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นก็มาทำความรู้จักกับครูแอมนะคะ Miss Amm ศุภิสรานะคะ ครูแอมหรือว่า Miss Amm ศุภิสรานะคะ เดิมน่ะก็เป็นลูก ลูกหลานชาวสวนนะคะ ทำเกษตรนะคะ มาตั้งแต่ เด็กๆเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อเห็นคุณปู่คุณย่าเนี่ยทำสวนสวนน้ำตาลนะคะ เอ่อขายมะพร้าว ขายหมาก ขายทุกอย่างที่อยู่ในสวนนะคะ เอามะพร้าวนะคะ มาแปรรูปมาเป็นน้ำตาลพายเรือขายนะคะ คุณพ่อก็ทำงานโรงงานค่ะ คุณแม่นะคะทำงานหลายอาชีพนะคะ เป็นหมอขวัญทำขวัญนาคนะคะ แล้วก็เอ่อไปเลี้ยงปลาอยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการนะคะ เป็นเวลากว่า สามสิบ ปีเลยนะคะ ก็เราก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้นะคะ ถูกเลี้ยงมา คุณพ่อคุณแม่ทำแต่งานไม่ค่อยมีเวลาให้นะคะ ก็ให้เรานะคะ เอ่อ ฝากเราเลี้ยงให้คุณปู่คุณย่าเลี้ยง แล้วก็มีคุณลุงนะคะ ที่เป็นทหารผ่านศึกนะคะ แล้วก็พิการนะคะ เลี้ยงดูแลเรามาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก็ทำงานช่วยคุณย่าทำสวน เก็บของในสวนขาย เก็บเงินประหยัดมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าค่อนข้างยากจน แล้วก็คุณย่าก็ประหยัดทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ อาหารการกินการใช้เงินนะคะ ประหยัดมากๆนะคะ แล้วก็ได้ไปทำงานตั้งแต่เด็กๆนะคะ โดยการคุณป้าพาไปทำงานป้ายขนมปังบ้างนะคะ คุณแม่พาไปขอดเกล็ดปลาสลิดอะไรแบบนี้ค่ะ มาตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วก็เก็บเงินได้ตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่าการถูกเลี้ยงดูนะคะ แบบ แบบคนยุคโบราณที่ไม่ได้มีการศึกษาสูงๆนะคะ ก็จะใช้คำพูดที่แบบด้วยความรักความปรารถนาดีแหละค่ะ แต่ว่าไม่ได้ใช้วิธีการ empower ไม่ได้ชื่นชมเราเลยนะคะ ก็จะใช้วิธีการดุด่าว่ากล่าวเราเรุนแรงนะคะ ทำให้เป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เรียนดี เรียนดี เป็นเด็กแถวหน้าก็คือตั้งใจเรียนรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองนะคะ แต่แต่งตัวนี่แบบเรียบร้อยมากนะคะ ติดกระดุมคอเสื้อบน แล้วก็กระนุ่งกระโปรงยาวๆนะคะ จนถึงสมัยม.ปลาย ถึงวัยรุ่นเลยทีเดียวนะคะ ก็แต่งตัวไม่เป็น แต่งตัวเฉยๆ แล้วก็ชอบเอาเสื้อผ้าของพ่อของแม่มาใส่นะคะ เห็นว่าเอ้ยสวยดี ซื้อเองไม่เป็นเนี่ยนะคะ จนมีเพื่อนนะคะ สมัยวัยรุ่นนะคะ เป็นเพื่อนทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลย เขาก็ทักว่า เอ้ย หน้าตาก็น่ารักดีนะ ทำไมแบบไม่แต่งตัวให้มันดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่งตัวยังกับแบบแบบ เขาก็จะพูดภาษาเด็กๆ ผ้าคีริ้วห่อควายนะคะ ดูนะคะ ล้อกันเบอร์นี้เลยนะคะ ก็ทำให้เรายิ่งแบบ ไม่มีความมั่นใจ แล้วคำพูดติดปากเดิมอะเป็นคนเลือกไม่เป็นนะคะ ก็จะมีคำพูดติดปากว่า อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ มีใครถามว่าแอมจะกินอะไร อะไรก็ได้ แอมอยากจะไปดูหนังไหม อยากจะไปเที่ยวไหน อะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ เป็นแบบนี้ เพราะความที่เราแบบไม่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ แล้ววันหนึ่งค่ะ มันมีวิกฤตเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ จากชีวิตที่มันก็ดูเหมือนจะดีขึ้นแล้วนะคะ แต่มันมีวิกฤตเกิดขึ้นวันหนึ่งในวันที่แบบเรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่งอายุสิบเก้าค่ะ เอ่อ ที่บ้านเกิดวิกฤตเศรษฐกิจของที่บ้านนะคะ ทำให้คุณพ่อคุณแม่เครียดนะคะ จะไม่มีเงินส่งครูแอมกับพี่ชายเรียนนะคะ รามคำแหงใช้เงินเรียนไม่ได้เยอะค่ะ แต่ว่าทางพี่ชายเรียนพระนครเหนือเป็นวิศวะนะคะ เดือนเดือนหนึ่งใช้เงินค่อนข้างเยอะนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็กลุ้มใจนะคะ ครูแอมก็เลยตัดสินใจว่าแบบ เอ้ย พี่ชายเราตั้งใจเรียนนะ พี่ชายเราต้องได้เรียนแรงบันดาลใจเดียวนะคะ ว่าพี่ชายจะต้องได้เรียน ก็ออกไปหางานค่ะ ด้วยความมุ่งมั่นนะคะ ไปสมัครงานทุกที่ตอนนั้นผมยังสั้นอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเรียนโรงเรียนแบบสายวิทย์คณิตมาที่เป็นโรงเรียนที่ไม่ได้ให้ไว้ผมยาวนะคะ เป็นโรงเรียนรัฐบาลนะคะ แล้วไปสมัครงานทุกๆที่ไม่มีใครรับเลยนะคะ ไปสมัครงานที่แบบเป็นงานพาร์ทไทม์ เป็นงานฟูลไทม์ที่ เขาฮิตคิดกันที่ทำไปด้วยเรียนไปด้วยเงี้ย ไม่มีใครรับเลยแม้แต่ที่เดียวไปสมัครแบบเป็นสิบยี่สิบที่เลยนะคะ เราก็เลยทำให้เราแบบรู้สึกท้อใจ กลับมามองตัวเองว่าแบบ ทำไมไม่มีใครรับเราเลย รู้สึกว่าตัวเองยิ่งไม่มั่นใจเข้าไปใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ได้รับโอกาสจากงานงานหนึ่งค่ะ จากเป็นใบปลิวเล็กๆนะคะ ที่ เสาไฟฟ้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ตรงหน้าเสาไฟฟ้าติดอยู่ เป็นแบบที่ปรึกษาสุขภาพนะคะ เราก็ หยิบ ใบปลิวนั้นมา แล้วนั่นเป็นงานแรกที่เป็นเรื่องเป็นราวในชีวิตนะคะ ก็ได้เข้าไปสู่ ธุรกิจ เครือข่ายแรกในชีวิตนะคะ เป็นธุรกิจ ที่มาจากอเมริกาค่ะ ก็เป็นธุรกิจลดน้ำหนัก เข้าไปทำเขาให้โอกาส เป็นที่เดียวที่ให้โอกาสแล้วก็รับเราเข้าไปทำงานนะคะ เข้าไปทำงานก็เลยทำเต็มที่ค่ะ งานที่ทำนะคะ ไม่ได้ใช้บุคลิกภาพหน้าตาอะไรในช่วงแรกนะคะ ก็ลุยแจกใบปลิวเลยค่ะ ลุยทำใบปลิวแจกทุกๆที่นะคะ เอ่อ สะพานลอยหน้า หน้ารามคำแหงเนี่ยแจกมาหมดแล้วนะคะ แล้วก็แปะ เมื่อก่อนเนี้ย เดี๋ยวนี้ผิดกฎหมายแล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยว แต่เมื่อก่อนยุคเมื่อก่อนย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยยังแปะได้อยู่นะคะ ก็แปะใบปลิวของเรานะคะ ที่เสาไฟฟ้าในห้องน้ำทุกๆห้องตามห้างนะคะ แล้วก็ทำให้ได้รับโทรศัพท์นะคะ โดยที่มีพี่ทีมงานนะคะ ชื่อว่าพี่ลูกเกดเขาช่วยด้วยนะคะ มีพี่ทีมงานเนี่ยเขาช่วยรับโทรศัพท์ด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้เรามียอดซื้อเข้ามานะคะ แล้วก็การช่วยเหลือของการ support การฟอร์มทีมนะคะ ทำให้ หก เดือนสามารถเป็น supervisor ได้นะคะ แล้วก็เริ่มมีรายได้นะคะ หลักหมื่นธุรกิจเครือข่ายแรกเนี่ยค่ะ สิ่งที่ได้ตอนนั้นน่ะก็คือความมุ่งมั่น รู้จักความมุ่งมั่นตั้งใจเรื่องแรงบันดาลใจเป็นครั้งแรกนะคะ ได้รับ หนังสือเล่มแรกนะคะ ทางรุ่นพี่ให้หนังสือเล่มแรกเรามาอ่านนะคะ ชื่อว่า Rich Dad Poor Dad นะคะ เล่มแรกนะคะ พ่อรวยสอนลูก เป็นหนังสือ How to เล่มแรกในชีวิตที่ได้อ่านนะคะ แล้วหนังสือเล่มนั้นก็เปลี่ยนความคิดของแขวมไปตลอดกาลเช่นเดียวกัน ก็คือ ก็ มองหาพ่อรวยเลยนะคะ ถ้าใครอ่านหนังสือเล่มนั้น แล้วก็มีความคิดอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ เพราะว่าก็อยากจะประสบความสำเร็จร่ำรวยมีเงินมีทอง เพราะเรารู้แล้วว่าความจนเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยนะคะ หลังจากการที่ได้เริ่มทำงานนะคะ เริ่มมีรายได้ แล้วก็ นำสิ่งที่เคยถูกปฏิเสธมาในอดีตนะคะ เพนพอยต์ของตัวเองนะคะ มาพัฒนาตัวเองค่ะ พัฒนาบุคลิกภาพและความมั่นใจของตัวเองนะคะ ทั้งภายในและก็ภายนอก แต่ภายในอ่ะ มันเราไม่รู้ว่ามันจะต้องแบบ ทำอะไรยังไงบ้าง เราก็ เรื่อยๆ เป็นคนที่มีความตั้งใจมุ่งมั่น แล้วก็เพียรพยายามอยู่แล้ว เป็นต้นทุนเดิมของเรา แล้วก็มีความอดทนด้วยนะคะ จากการ ที่ชีวิตมันจนแล้วก็มันลำบากอะ แล้วก็ฝึกฝนมาจากการที่เป็นเด็กเรียนดีนะคะ มีกิจกรรมที่คุณครูชอบให้ไปเป็นตัวแทนไปแข่งขัน นะคะ คณิตศาสตร์ประกวดมารยาทนู่นนี่นั่น แล้วก็ได้รับรางวัลนะคะ เป็นเด็กที่มีคุณธรรม จริยธรรมดีเด่นของจังหวัดสมุทรปราการตอนมสองด้วยในตอนนั้นนะคะ เราเราเริ่มมีตังค์จาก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 การทำธุรกิจเครือข่ายนั้นนะคะ แล้วก็เอ่อ เริ่มเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ใส่นะคะ ก็ใส่เสื้อผ้าที่มีความมั่นใจเสริมบุคลิกภาพให้ดูเราดูมีความมั่นใจแล้วก็ดูแบบว่า ดูส่งเสริมภาพลักษณ์ของตัวเรามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไปสมัครงานนะคะ เป็น พี ซี เปลี่ยนงานใหม่งานที่สามารถทำควบคู่กับการเรียนของเราไปได้นะคะ ก็ไปเป็น พี ซี นะคะ ที่แต่งตัวสวยๆ เชียร์สินค้าตามห้างนะคะ แล้วก็เอ่อไปเป็น เอ็ม ซี นะคะ ก็เริ่มแบบว่ามีงานฝึกการพูดนะคะ ก็เริ่มพูดได้นะคะ แล้วก็เอ่อไปไปทำ โฆษณานะคะ นี่ก็ ไปเป็น เอ็กซ์ตร้า นะคะ คือนักแสดงประกอบ นะคะ แล้วก็ได้รู้ว่าจากการที่เราได้ลองทำนี่แหละ การไปทำงาน พี ซี เป็นการงานตอกบัตรครั้งแรกนะคะ ทำให้รู้ว่าเราอ่ะไม่ชอบงานตอกบัตรนะคะ เราจะไม่เลือกงานที่ตอกบัตรนะคะ แล้วก็การไปทำงาน เอ็กซ์ตร้า ค่ะ ทำให้ได้ฝึกการแสดง แล้วก็ต้องมีบางบทที่เราจะต้องพูดต้องแสดงใช่ไหมคะ ก็ผ่านงานโฆษณามาหลายชิ้นนะคะ ที่ไม่ต้องพูดอะไร แต่มันก็จะมี acting acting เนี่ยนะคะ แล้วก็เอ่อไปเป็นตัวประกอบนะคะ ภาพยนตร์เรื่องไต้ฝุ่น เป็นภาพยนตร์เกาหลีนะคะ อันนี้อยู่หลายวันเลยทีเดียวนะคะ ก็มีบท พูดนิดหน่อยนะคะ ซึ่งเขาก็ตัดออกอยู่ดี แต่นั่นนะคะทำให้เราได้ค้นพบว่าการที่เราได้มีโอกาสทำงานหลายๆอย่างเนี่ยนะคะ ได้ทดลองทำงานหลายๆอย่าง ทำให้เรารู้ว่าอะไรอ่ะมันใช่และไม่ใช่สำหรับเรา ทำให้เราอ่ะค้นตัวเองเจอเร็วนะคะ จากจุดหนึ่งก้าวไปสู่อีกจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็จากความมั่นใจ ระดับหนึ่งนะคะ มันก็เพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้นนะคะ จนทำให้แบบว่าการ ไปสัมภาษณ์งานอะ โดยเฉพาะงานที่ใช้บุคลิกภาพอะค่ะ อย่างเช่นงาน field งานขายนะคะ marketing อย่างเงี้ย ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเราอีกต่อไป จากที่แบบ เคยไปสมัครงานสัมภาษณ์แค่งานง่ายๆ แต่ก็ไม่มีใครรับอะ เรารู้ว่าเราต้องการอะไรไง เออ จากการอ่านหนังสือ How to นะคะ แล้วก็มีเงินนะคะ ก็ไปเปิดร้านอินเทอร์เน็ตอยู่ช่วงนึงนะคะ แล้วจากการเปิดร้านอินเทอร์เน็ตตรงนี้ค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะ ทำให้ ทำให้จากที่เราเคยทำงานเซลล์อะไรมามากมาย ทำงานเซลล์รายได้ดีนะคะ แล้วพอเรามาเปิดร้านอินเทอร์เน็ต เราเปลี่ยน field สามารถมีรายได้วันละ สองสามพัน ได้นะคะ แต่ว่า สิ่งที่ ผิดพลาด ที่เกิดขึ้นน่ะ จากที่เราเซลล์สูงใช่ไหมคะ มันความมั่นใจมันค่อยๆลดลงจากการ ติดเกมออนไลน์ของเราเล่นหนักหน่วงมากเลยนะคะ ติดเกมออนไลน์ตอนนั้นด้วยสังคมพาไปแล้วตัวเราก็ไม่ได้มีสติ ที่จะแบบ ระลึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันใช่ เป้าหมายชีวิต เป็นไปตามความฝันของเราหรือเปล่า ตอนนั้นได้แต่ผัดนะคะ ผัดว่าไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ก็ตอนนี้เล่นก่อน แล้วก็เปิดร้านมีอาชีพแล้วนี่นะ เราก็ เอ่อติดละคร ติด หนังดูหนัง แล้วก็ดูซีรีส์เกาหลี จีนจำนวนมาก ไต้หวันด้วยนะคะ ก็ดูซีรีส์เยอะมากเลยค่ะ ตอนนั้นมันก็ หยุดการพัฒนาตัวเองไปนะคะ ประมาณหกปี ที่เปิดร้านอินเทอร์เน็ต แล้วก็ ติดติดเกมติดซีรีส์ติดละครอะไรแบบนี้นะคะ แล้วจากที่เคยมั่นใจ peak ๆสูงมากๆค่ะ มันลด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 ลงเรื่อยๆ drop จนวันที่เลิกทำร้านอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ความพังที่มันมาจากความผิดพลาดจากการขาดสติของตัวเองเนี่ยนะคะ ใครเตือนก็ไม่ฟังอะค่ะ เพราะว่า self สูงไงคะ self สูงเป็นเป็น self แบบว่าอีโก้สูง ไม่ใช่ self confidence โอเคไหมคะ เป็นแบบอีโก้ตอนนั้นมันสูงอัตรามันสูงมากจากการที่เราเคย แบบ เคยมั่นใจในการประสบความสำเร็จเล็กๆของเราในอดีตเนี่ยค่ะ มันทำให้ เอ่อ เรารู้สึกตัวเราใหญ่ขึ้น ใครพูดอะไรไม่ฟังเนี่ยนะคะ ใครเตือนอะไรก็ไม่ฟัง จนความพังมา ก็ต้องขอบคุณความพังนี้นะคะ ความพังเนี้ยทำให้มี มิสแอมศุภิสราในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณเขามากๆเลยนะคะ ฟ้าส่งมาค่ะ ฟ้าส่งปัญหาสุขภาพและวิกฤต เศรษฐกิจทางครอบครัวที่มันรุนแรงกว่ารอบแรกมาให้นะคะ ตอนนี้แขวมกับพี่ชายทำงานแล้วนะคะ แล้วพี่ชายออกจากงานมาแล้วก็มาขายครีมนะคะ แล้วก็ทำธุรเริ่มทำธุรกิจของตัวเองนะคะ แล้วก็ขายครีมอะเจ๊งนะคะ และครีมที่พี่ชายขายนั้นน่ะ คุณแม่ใช้สองเดือนหน้าใส นะคะ แล้วครีมเราหมดพอดี ครีมเก่าเรา คุณแม่ก็เอาครีมนั้นมาให้ใช้นะคะ พอใช้ไปแขวมใช้ไปเดือนเดียวค่ะ หน้าพังแบบสิวขึ้นแบบทุกสิวอะค่ะ บนใบหน้าจากที่เราอะไม่เคยเป็นสิวนะคะ ใครเห็นภาพเดิมว่าเป็นคนผิวดีที่แบบ ที่ไม่ค่อยดูแลก็จะมีกระ แล้วก็หน้าผิวหน้าแห้งอะ ผิวหน้าแห้งกับสิวมันแบบ มันไม่ค่อยแมทช์กันเท่าไหร่ แต่นั้นอะเราอะสิวขึ้นเหอะ มันเกิดจากการแบบแพ้ครีมตัวนั้นไง ที่พี่เราขายแล้วเจ๊งอะ เจ็บใจนะ เจ๊ง เจ๊งแล้วทำให้เราเจ๊งด้วย <laughs> คือเราหน้าเจ๊งนะคะ ขึ้นสิวเยอะมากเลยค่ะ รูปที่ถ่ายมาเนี่ย คือมันดีขึ้นแล้วนะคะ ผ่านไปหกเดือนแล้ว นี่มันดีขึ้นแล้ว ตอนที่มันแย่จริงๆนี่คือเป็นโรคซึมเศร้าเลยค่ะ ปีนั้นก็เป็นปีที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงปลาแล้วก็แบบทะเลาะกัน แล้วก็ปีนั้นเป็นปีที่เลี้ยงปลาแล้วเจ๊งด้วยนะคะ คุณพ่อเจ๊งก็เป็นหนี้ประมาณหลักแสนนะคะ ประมาณสามแสน คือถ้าถ้าเทียบกับธุรกิจใหญ่ๆในตอนนี้มันก็ไม่ได้เยอะ แต่ว่าในตอนนั้นน่ะมันถือว่าเยอะแล้วสำหรับบ้านเรานะคะ แล้วพี่ก็ออกมา เอ่อเจ๊งครีมเนี่ยก็เป็นหนี้หลักแสนอีกนะคะ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราออกจากงานมาตอนนั้นออกจากงานเฟดมาหกเดือน เราไม่รู้ว่าเรามีความผิดปกติอะไรตอนนั้นยังไม่รู้นะคะ แล้วก็ใช้เงินเก็บหมด แล้วก็ไม่มีเงินสำรองสำหรับตัวเองนะคะ ก็ต้องอาศัย แบบ ต้องมาอยู่อาศัยกับคุณพ่อคุณแม่ ตอนแรกไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะ แล้วก็เกิดอาการมีมีอาการแพนิค กลัวหวาดกลัวหวาดระแวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยที่เราตอนนั้นเราไม่รู้จักโรคพวกนี้ ไม่รู้จักแพนิค ไม่รู้จักซึมเศร้า ไม่รู้จักไบโพล่า ไม่รู้จักวิตกกังวล ไม่รู้จักอะไรเลยนะคะ แล้วก็ เริ่มเป็นแพนิคบ่อยๆมากๆเนี่ยจนอยู่คนเดียวไม่ได้ ก็เลยต้องมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่บางบ่อนะคะ พอมาอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ที่บางบ่อ เอ๊ะ เราก็รู้สึกว่ามันมีอาการ แปลกๆ เรา กลัว เรากลัวคน เราเจอคนแล้วเรารู้สึกว่า เรารู้สึกไม่ดีเลยอะเวลาเราเจอคนเรารู้สึกเรารู้สึกกลัวแล้วเราก็แบบคิดเราหยุดความคิดในหัวเราไม่ได้เป็นความคิดลบๆหมดเลยนะคะแล้วสุดท้ายเราก็จะแสดงอาการที่แบบมีความก้าวร้าวหรืออาการแปลกๆออกไปพูดจาแปลกๆออกไปจนทำให้คนแบบว่าบอกเราว่าปล่อยวางซะบ้างคิดมากจังเราเจอคำพวกนี้เยอะมากนะคะในตอนนั้นแต่เราไม่รู้ว่าเราป่วยแล้วก็จนเราอะต้องนั่งอยู่ในห้องคนเดียวนะคะและทำอะไรไม่ได้แล้วทำงานไม่ได้แล้วนะคะแล้วก็เจอคนไม่ได้ขับรถไม่ได้จับหมาแมวไม่ได้นะคะร้องเพลงไม่ได้ฟังเพลงไม่ได้ตอนนั้นทำอะไรไม่ได้ที่เคยชอบทำได้ทำไม่ได้เลยนะคะในตอนนั้นจนเข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตเพราะว่าเป็นนักท่องอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วใช่ไหมคะก็เข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตค่ะว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรแล้วก็ไปเจอโรคหนึ่งค่ะโรคซึมเศร้านะคะดูอาการแล้วเราน่าจะใช่เราน่าจะเป็น depression นะคะก็เลยขอร้องให้คุณแม่กับพี่ชายพาไปหาหมอเพราะว่าตอนนั้นไม่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวได้นะคะเขาก็ให้นั่งรถเข็นแล้วก็สั่งเจาะเลือดนะคะแล้วก็เจาะเลือดเสร็จก็คุณหมอก็พบคุณหมอคุณหมอก็วินิจฉัยว่าเอ่อเป็นโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรงก็ทานยาเป็นกำๆเลยค่ะแต่ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะรักษาประมาณหกเดือนนะคะก็สามารถอาการต่างๆที่แย่ๆทำอะไรไม่ได้ตอนนั้นนะก็สามารถกลับมาทำอะไรได้แบบคนปกตินะคะแล้วก็เริ่มอยากที่จะเปลี่ยนฟีลเปลี่ยนบรรยากาศอยากจะฟื้นฟูตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนั้นเนี่ยจิตตกขั้นสุดนะคะที่รู้สึกแย่กับตัวเองขั้นสุดแล้วรู้สึกว่าตัวเองแบบว่าไร้ค่าไม่มีคุณค่าอีกนิดเดียวจะฆ่าตัวตายอยู่แล้วอะนะคะแล้วก็มันเสียความมั่นใจขั้นสุดนะคะทั้งภายนอกและภายในในตอนนั้นนะคะถึงขั้นในเคมีในสมองถึงเคระดับเคมีเลยค่ะเราก็ฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาพอรักษากับคุณหมอทานยาหกเดือนร่วมกับการทำจิตบำบัดคุณหมอนัดทุกสองสัปดาห์เนี่ยนะคะตลอดหกเดือนเนี่ยเราก็ดีขึ้นสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเริ่มที่จะทำอะไรได้มากขึ้นแล้วนะคะแต่ว่ายังขับรถไม่ได้นะเราก็เลยโอเคไม่ขับรถแต่เราก็อยากจะทำงานถ้าเราอยู่กับบรรยากาศเดิมๆใช่ไหมคะตอนนั้นคุณพี่ชายก็บุกเบิกมุ่งมั่นมากเลยอะทำให้ทำธุรกิจฟาร์มกุ้งประสบความสำเร็จนะคะแบบเป็นเสี่ยของแถวๆเนี้ยเขาก็จะเรียกเสี่ยเสี่ยกันก็เขาก็ประสบความสำเร็จใน field ของเขาตามความมั่นใจก็ใช้เวลาหนึ่งปีนะคะสำหรับพี่ชายกับฟาร์มกุ้งแล้วตัวเองตอนนั้นก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็เลย อยากทำงานนะคะ แล้วก็มาคิดมาครั้งหนึ่ง เอ๊ะ เราอยากเป็นครู เรา เราลองมาหางานที่เป็นครูทำดูดีไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย search เข้าไปในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไปเจอนะคะ รับครูประจำที่สถาบันติวเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ ก็เป็นติวเด็กเอกชนนะคะ ระดับอนุบาลประถมนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มเด็กเล็กนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเด็กๆช่วยเยียวยาเราได้มากๆเลย แล้วก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ครูของครูนะคะ เป็น พอเข้าไป ในวันสัมภาษณ์อะ จริงๆเป็นเป็นการสัมภาษณ์ที่ ยาวนานนะคะ หนึ่งชั่วโมง แล้วก็ ทดสอบด้านทักษะหลายๆอย่างของเรา ทั้งคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษหลายๆอย่าง ภาษาอังกฤษก็พอได้นิดหน่อยนะคะ แต่คณิตศาสตร์อะไรพวกเนี้ย ตอน ตอนนั้นมันเป็นเชาวน์ปัญญาอะไรหลายๆอย่างเนี่ย เรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้เลยอะ แล้วก็มาถึงจุดที่เขาแบบสัมภาษณ์ แล้วเขาก็บอกว่าเขารับเราเข้าไปทำงาน เราก็บอกว่าทำไม ทำไม ทำไมคุณครูเรียก เรียก ตอนนั้นเรียกว่าคุณครูนะคะ ทำไมคุณครูถึงได้รับเราเข้าไปทำงานนะคะ คนที่สัมภาษณ์นะคะ เขาก็เป็นเจ้าของที่นั่น เขาก็บอกว่า ตอนที่เขาเริ่มต้น เขาอะ เขาอะก็ไม่ได้จบครู และวันที่เขาเริ่มต้นอะ เขาอายุมากกว่าเราอีก ตอนนั้นแบบไปสมัครครูอายุ เอ่อ สามสิบเอ็ด ย่าง สามสิบสอง นะคะ แล้วเขาก็ เลยให้โอกาส เราเป็นครู ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ เพราะว่าการให้โอกาส ของคุณครูของครูแอมท่านนั้นครูคนแรกของครูแอมนะคะ ก็ทำให้มีครูแอมในวันนี้ นี้ก็เป็นครูมา ขึ้นปีที่แปดแล้วนะคะ พัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ เปลี่ยนสื่อที่รับนะคะ เลิกดูละครซีรีส์ เลิกดูหนังน้ำเน่าใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าดูหนังจะต้องดูหนังที่ดีเท่านั้นนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ดูหรอกค่ะ เปลี่ยนมาอ่านหนังสือ How to แล้วก็จิตวิทยานะคะ How to ก็จะเป็นหนังสือทางด้านธุรกิจทางด้านการพัฒนาตัวเองพัฒนาแนวคิดทุกๆอย่างนะคะ แล้วก็เข้าไปดูคลิปค่ะของอาจารย์ที่สอนนะคะ เริ่มจากอาจารย์ชัดชัยค่ะ จากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยล้านเราทำได้นะคะ อายุยังไม่เยอะเลยไม่ถึงหลักพันโอเคไหมคะ ทุกวันนี้ก็ยังอ่านอยู่นะนะคะ แต่อาจจะอ่านน้อยลงแล้วก็อ่านเป็นสรุป shortcut สั้นๆ หรือฟังหนังสือเสียงเพิ่มมากขึ้นนะคะในยุคนี้ แล้วก็เข้าไปดูคลิป พัฒนาตัวเองค่ะ ของครู แล้วก็โค้ชของนักพูดนักสร้างแรงบันดาลใจทั้งของไทยและก็ต่างประเทศนะคะ เยอะมากนะคะ อย่างกูรูประเทศไทยนี่แทบจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะคะ ก็เข้าไปดูพัฒนาตัวเองในแต่ละเรื่องแต่ละจุดนะคะ ก็เลยจะพอจับจุดได้นะคะว่าเรียนยังไงให้ได้ประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ เรียนรู้วิธีการสอนค่ะ พอเริ่มพอเริ่มมีตังค์นะคะ เป็นครูลูกจ้างอยู่สองปีนะคะ แล้วก็ไปเป็นฟรีแลนซ์นะคะ อยู่หนึ่งปี แล้วก็ไปเปิดติวของตัวเองอยู่สองปีนะคะ แล้วก็การบริหารการติวตรงนั้นได้เราได้รู้เลยว่า โอ้ ทำธุรกิจนี่นะคะ และมันมีแรงบันดาลใจเริ่มจากตรงนั้นค่ะ ว่าเราอยากจะมีคอร์ส สอนออนไลน์เป็นของเราเองนะคะ แล้วก็ เกิด เป็นคอร์สออนไลน์ขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ค่ะ ก็ใช้เวลานะคะ ทุกๆความฝัน ทุกๆเป้าหมายต้องใช้เวลา จุดเริ่มต้นที่มาสอนทำคอร์สแต่งหน้าเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าแขวมนะคะ เคยเรียน แต่งหน้านะคะ ระดับ แต่งหน้าสำหรับมืออาชีพมาก่อนนะคะ ของอาจารย์มยุรีบุญเซนนะคะ จบจาก เอ็ม ไอ ที นะคะ แล้วก็เรียนแต่งหน้าเจ้าสาวนะคะ ของอาจารย์ฟูก แล้วก็เรียนคอร์สแต่งหน้าของอาจารย์ฟูกอีกหลายคอร์สนะคะ และแบบระดับมืออาชีพนะคะ จะมีการแต่งแบบ แบบเป็นธรรมชาติแบบแก้ไขรูปหน้า แก้ไขความบกพร่องของใบหน้าแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นแบบระดับมืออาชีพนะคะ แล้วก็แขวมก็ได้รับงานแต่งหน้านะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ฝึกแต่งฟรี แต่งหลักร้อยนะคะ ไปจนถึงค่าตัวแต่งหน้ารับปริญญาเนี่ย หน้าละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในยุค ในยุคก่อนที่จะอายุ สามสิบ นะคะ ตอนนั้นก็เป็นฟรีแลนซ์แต่งหน้าควบคู่กับการเรียนแล้วก็การทำงานอย่างอื่นนะคะ อยู่ เจ็ด ปี นะคะ แล้วก็เลย นึก เอ่อ เอาวิชาเนี้ยค่ะ มาทำเพจ แล้วก็ YouTube Channel นะคะ ในการสอนแต่งหน้า แล้วก็รีวิวเครื่องสำอาง แล้วก็ให้ทริค ให้เทคนิคเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ ในช่วงที่แบบไม่มีเงินนะคะ ความพัฒนาตัวเองนะคะ ด้วยการ ไปอ่านหนังสือฟรีตามร้านหนังสือหรือว่าตามห้องสมุดนะคะ แล้วก็พอยุคที่อินเทอร์เน็ตเริ่มดี แขวม search นะคะ เข้าไปอ่าน แล้วก็ฟังหนังสือเสียงฟรี แล้วก็เรียนรู้ฟรีๆนะคะ ทางอินเทอร์เน็ต สื่อเดียวกันที่เคยทำให้เรา เอ่อ หลงไปกับการเล่นเกม แล้วก็ความบันเทิงที่ไม่ได้เกิดประโยชน์กับชีวิตเรานะคะ เปลี่ยน change มันค่ะ แล้วก็ทำให้เราแบบได้เรียนรู้เยอะมากๆ แล้วกลายเป็นนักค้นคว้าหาข้อมูล นะคะ หาความรู้ผ่านอินเทอร์เน็ตฟรีๆเนี่ยนะคะ แล้วก็พอมีเงินค่ะ แขวมก็ไปเข้าสัมมนานะคะ มีได้ใบ certificate เกี่ยวกับการพูดนะคะ แล้วก็ เริ่ม take course นะคะ เรียนวิทยากรระดับมืออาชีพนะคะ เรียนด้านการพูดแบบหน้าเวทีหน้าสาธารณชนนะคะ แล้วก็เรียน เอ่อ take course Risk เอ็ม บี เอ นะคะ เรียนด้านการตลาดนะคะ แบบ Blue Ocean เรียนด้านการพัฒนาตัวเองนะคะให้ก้าวข้ามสิ่งที่ขจัดความกลัวก้าวข้ามความกลัวของตัวเองนะคะก็ฝึกตัวเองให้เป็นผู้กล้านะคะมาจากคอร์สเหล่านี้นะคะแล้วก็มีใบ certificate ด้วยนะคะแล้วก็ พัฒนามานะคะเพิ่ม Take Course นะคะกับ Self Image International School นะคะ by ดอกเตอร์ Pauline นะคะทุกคอร์สที่ Self Image นี้ก็ take ทั้งหมดเลยนะคะก็จะเป็นคอร์สเกี่ยวกับภาพลักษณ์แล้วก็มารยาทสากลนะคะที่มีมากหลายๆคนบอกว่าเรียนมารยาทแบบไหว้กี่ระดับนะคะครูอะไรแบบนั้นแบบมันไม่ใช่นะคะมารยาทสากลคือแบบทั่วทั้งโลกเขาใช้แบบนี้กันเป็นภาษากายเป็นการวางท่าทีมการใช้ eye contact การใช้สายตาการทำยังไงให้แบบ first impression นะคะเจ็ดวินาทีสะกดความประทับใจเวลาเราเจอตัวเขาจริงๆนะคะ ก็อีกมากมายแล้วก็มีคอร์สเอ่อ leadership ด้วยนะคะที่ดร.พอลินเป็นหนึ่งในทีมของจอห์นซีแม็กซ์เวลล์นะคะก็เป็น ระดับโลกเลยนะคะก็ได้เรียนทางด้าน leader แล้วก็ take คอร์สเพิ่มนะคะเอ่อเป็น Peak Performance Coach นะคะก็เป็นศาสตร์ของการ coaching เป็นการดึงศักยภาพสูงสุดโดยการตั้งคำถามนะคะสร้าง solution สร้าง action plan ของเขาอันนี้ก็ลง take course ได้ใบ certificate นะคะสามารถเป็นโค้ชระดับมืออาชีพได้เลยนะคะ แล้วก็ยังยังเรียนคอร์สด้านจิตวิทยาเพิ่มนะคะด้านการสะกดจิตบำบัดอารมณ์ดังนั้นการ take คอร์สเรียน makeup กับครูแอมนะคะในแต่ละคอร์สนะคะในทุกๆคอร์สคุณจะได้มากกว่าการแต่งหน้า แน่นอนนะคะเพราะครูแอมจะนำศาสตร์ทุกๆศาสตร์นะคะที่ครูแอมได้เรียนมาแล้วมันจำเป็นสำหรับคุณนะดึงออกมาสอน ให้คุณสามารถพัฒนาความมั่นใจในตัวเองที่จะแบบ เอาความมั่นใจเอาเรื่องแต่งหน้าก่อน เรียนมากี่คอร์สแล้วคะชีวิตนี้นะคะแต่งหน้าไม่ได้สักทีไม่มั่นใจที่จะทำสักทีมาเรียนคอร์ส take คอร์สกับแกรบนะคะจะทำให้คุณมั่นใจ ที่จะหยิบพู่กันมาแต่งหน้าและเนรมิตหน้าตัวเองให้ได้ดีแล้วก็ให้ทางลัดทั้งหมดจากประสบการณ์ยี่สิบเอ็ดปี ให้ทางลัดทั้งหมดให้คุณลัดไปเลยให้คุณแต่งหน้าสวยให้คุณมีความมั่นใจ ได้รวดเร็วไม่ต้องมาลองผิดลองถูกเสียเวลาแบบครูแอมนะคะครูแอมอยากให้ทุกคนนะคะสวยไวสวยด่วนยุคนี้ต้องเร็วนะคะย่นย่อประสบการณ์ยี่สิบเอ็ดปีนะคะมาอยู่ในคอร์สเรียนออนไลน์ของครูแอมนะคะ ลองเข้าไปเรียนคอร์สฟรีดูก่อนค่ะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถ ติดต่อนะคะใต้ คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาในเพจหรือว่าทุกๆช่องทางของครูแอมได้เลยค่ะ